คุณซื้อ คุณซื้อรอย่าด้วย รอย่าก่อนรอย่าก่อนย่าเหนื่อย รอก่อน รอย่าแป๊บเดียว ย่าเหนื่อย อ่ะไปไปไปลงน้ำเลยไปไปไป ไปเดินไปยายถึงแล้วเออไป ไปเดินไป ย่าแล้ว นั่นแหละเล่นตรงนั้นแหละลูกมันไม่ลึก ไม่ถอดลูกเดี๋ยวยุงทะเลกัด เดี๋ยวนั่งนั่นแหละเดี๋ยวได้ไปอาบน้ำให้เรา เก่ง อ่ะกลิ้งมา <laughs> หมูทะเล หมูทะเลครับหมูทะเล
เล่นน้ำเป็น ย่าขา
หมูทะเลหมูทะเล ไหนมาดูที่หมูทะเลเอามือมา หมาทะเลได้เรื่องแล้วนุ่น <laughs>
เอ้ยที่อะไรเนี่ย
หมู หมูหมาทะเลได้แผลแล้วอันนึง
เอ้ ย
คือ ออกที่เธอ หมูทะเลได้แผลแล้วแผลหนึ่งไหนมายะดูสิส่งให้มาม่าดู
ย่าพี่เคยคะ ขอดูสัตว์ทะเลหน่อยได้ไหมคะ
แค่นี้ อันนั้นน่ะสัตว์ทะเลหมูทะเลนี่หมูทะเลเคยเห็นไหมหมูทะเลถูกน้ำถูกฉัน ไอ้อ้วน
เอ้ย
เสือดูด่ากันนั้นไอ้อ้วนหมูทะเล กระเด็นใส่ย่า กลับยัง
กระทง
กลับยัง หมูลอยน้ำครับหมูลอยน้ำ <laughs> หมูทอดน้ำมัน หมูทอดทอดหมู <laughs> หมูลอยน้ำ <laughs> ทอดพุง หมูลอยน้ำหมูลอยน้ำ โอ้ยดูพุง <laughs> ย่าถ่ายคลิปอยู่นั้นพี่เต